สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับ เชฟโรเลต แคปติว่า เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ จะมารีวิวนะฮะในส่วนของ ไฟนะครับ หลอดไฟหรี่นะฮะ อันนี้ติดข้างเดียวนะฮะนี่ด้านซ้ายนะครับ นี่ด้านขวานะฮะ ที่เราจะเปลี่ยนคือหลอดนี้นะครับ นี่นะฮะ นะ มี ต้องถอดตัวไหนบ้างนะฮะ ตรงนี้แผ่นปิดข้างบนนี้ผมถอดออกไปแล้วนะฮะ แผ่นปิดด้านบนนี้ออกไปแล้ว นะฮะ ก็จะเหลือเบอร์10 3ตัวนี้นะฮะ1นะ2ตัวนี้นะครับ ตัวที่3อยู่ในร่องนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับเนี่ยซูมให้ดู นี่นะฮะนี่นะฮะ มันอยู่ลึกหน่อยนะฮะนี่ ตัวที่3นะ ลึกหน่อยนะครับ3ตัวเท่านั้นนะฮะ แต่ว่าไอ้วิธีขั้นตอนแรกเนี่ยถอดแผ่นบนเนี้ย ถอดยากมากเลยนะฮะ ส่วนตัวผมถอดแล้วผมไม่ใส่อีกเลยนะฮะผมโยนทิ้งไปเลยนะฮะเพราะมัน service ลำบาก นะฮะเพราะว่ามันต้องถอดกิ๊บถอดยากนะฮะผมถอดทิ้งไปเลยนะฮะโอเค อุปกรณ์ที่ใช้จะต้องมีตัว T นะครับนะ1จุดนะครับ2จุด3จุดนะฮะ10 มม.นะครับ ไปเตรียมเครื่องมือกันครับ นี่นะ ตัว T นะครับ T10 นะครับ หมุนออกมานะครับ เราใช้ตัว T หรือว่าเป็นลูกบล็อกก็ได้นะครับบล็อกเบอร์10นะ แต่ผมเลือกใช้ตัว T เพราะว่ามันสะดวกกว่านะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้เราเปลี่ยนเฉพาะที่มันขาดนะครับ มันขาดหลอดเดียวแล้วก็เปลี่ยนหลอดเดียวนะฮะนี่ที่นี่นะฮะ เนี่ยเหตุผลที่ต้องใช้ตัว T ไอ้ตัว T นะฮะ เพราะว่าผมว่าลูกบล็อกเนี่ย เสียบไปปุ๊บมันเหมือนจะหล่นนะตรงนี้นะครับนี่ เห็นไหมฮะ ถ้าตัว T มันจะลงพอดีเลยนะครับเห็นไหม อ่ะคลายออกมาก่อนนะครับพี่น้อง โอเคนะฮะหลอดใหม่แกะมาแล้วนะครับแล้วก็ เสียบเข้าไปแล้วนี่ ผมลองเปิดไฟดูแล้วนะครับ เห็นไหม ไฟติดแล้วนะครับแล้วหลอดขาดจริงๆนะ ผมก็จะใช้ จับยัดเข้าที่เดิมแค่นั้นเองนะฮะนี่ ยากไหมครับ แล้วก็จับ นะฮะ ไฟเนี่ย โอ้อย่าลืมปิดนี่ฮะ <laughs> นี่ ฝาปิดนี่นะครับอย่าลืมฮะ เนี่ยมันจะมีล็อกของมันเนี่ยเห็นไหม เราก็ใส่ให้มันตรงนะฮะ ลงล็อกนะฮะแล้วก็หมุนนะครับ ออกแรงนิดนึงนะครับเห็นไหมแน่นแล้วครับ ตัวนี้กันฝุ่นกันน้ำเข้า นะกันน้ำฝนกันฝุ่นอะไรเข้าข้างในนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะได้ไฟที่ ไฟหรี่ติดแล้วนะครับฝั่งนี้นะเห็นไหม ฝั่งนี้ก็ติดแล้วเช่นกันนะครับฝั่งนี้มันติดอยู่แล้วนะมันไม่ขาดนะมันขาดแค่ฝั่งเดียว นะครับแล้วก็ ทีนี้ เราก็ จัดเข้าที่เดิมนะครับจัดไฟหน้าเข้าที่เดิมนะ ในส่วนผมจะทำให้ดูนะครับ เราจับยัดเข้า ด้านมุมก่อนนะครับแบบนี้นะ ส่วนด้านนี้ นะครับ ด้านนี้ที่มันอันตรายเพราะว่ามันจะมีน็อตตัวเนี้ย นะครับที่มันจะร่วงหล่นได้ง่ายเนี่ยเราก็จับ วางเข้าไปซะนะครับแบบนี้นะ ร้อยไว้ก่อนนั่นเองนะครับแล้วก็เราก็ มาจัดวางให้ตรงนะตรงรูนะครับ ตรงรูนะ ครับอ่ะจัดวางครับ เนี่ยตรงรูเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ใช้ตัว T เบอร์ 10นะฮะ กวดเลยครับ <laughs> นะเพราะว่าเราดูแล้วมันตรงรูฮะนี่เห็นไหม อย่าให้รูมันเยื้องนะเพื่อนๆอย่าให้รูมันเยื้องนะ ครับ นะเรามาดูซิมันแนบหมดไหมแนบหมดนะครับ โอ้ตายยังผมลืมเศษข้างในเว้ยมันเป็นเศษตัวไหนวะเนี่ยหลุดมาเนี่ย อ่ะไว้โอกาสหน้าแล้วกันแล้วค่อยเอาออก นะ เนี่ยนะฮะรูเนี่ยครับตรงเห็นไหมเราก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับร้อยน็อตเข้าไปแบบนี้นะฮะ ครับ เราก็ใช้ตัวทีกวด นะฮะ ยากไหมครับพี่น้องเพื่อนๆ พี่น้องเนี่ย พี่น้องกันแหละนะพี่น้องที่ใช้แคปติว่าเนี่ยนะ ไม่ยากนะฮะกวดเสร็จไม่ยาก ส่วนหลอดเดิมนะฮะหลอดเดิมนี่ผมคิดว่าใช้ไม่ได้แน่นอนนะฮะก็ โยนทิ้งเข้าป่าไปนะฮะ สำหรับหลอดนี้ อีกหลอดหนึ่งนะฮะที่เรายังไม่เปลี่ยนเพราะว่าเราจะใช้สแปร์นะฮะเวลาที่หลอดมันขาดนะฮะเราก็มาเปลี่ยนที่หลังนะฮะ โดยปกติแล้วเชฟโรเลตเนี่ยมันจะเสีย ทีละข้างนะฮะ โช้คอัพก็เหมือนกันนะฮะโช้คอัพก็รั่วทีละข้างนะ ไฟก็เสียทีละข้างนะ ลูกหมากกันโคลงเมื่อเช้าก็เสียข้างเดียวนะฮะทีละข้างนะเชฟโรเลตจะเป็นลักษณะแบบนี้ ดังนั้นอีกข้างนึงต้องเก็บไว้นะเพื่อนๆนะอย่าทิ้งนะครับ ก็คลิปนี้ลาไปก่อนนะหวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้นะครับในการเปลี่ยนหลอดไฟหรี่นะครับในวันนี้ไม่มากก็น้อยนะ ชอบก็อย่าลืมกด ติดตามนะฮะกด Subscribe นะฮะ เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ